As a family.
คุณผู้ชมที่ดู trailer The Fantastic Four First Step มาบ้างก็น่าจะเห็นโครงสร้างของเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับว่าทีม4มหัศจรรย์ทีมนี้จะไม่ได้อยู่ในเส้นเวลาหลัก พวกเขาผ่านการสำรวจอวกาศ ได้รับพลังเหนือมนุษย์ และกลายเป็นฮีโร่ของโลกที่ได้รับการยอมรับจากผู้คน กระทั่งการมาเยือนของ Silver Surfer ที่จะเป็นหมุดหมายของการทำลายล้างโลกโดยมีกาแล็กตัสเป็นคนลงมือ ความน่าสนใจก็คือ Silver Surfer คนนี้เป็นผู้หญิงครับ และเธอก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าเธอก็คือ Shalla-Bal ซึ่งเป็นตัวละครที่อ้างอิงมาจาก Marvel Comics ในฐานะคนรักของ Silver Surfer นั่นเอง ฉะนั้นเพื่อให้คุณผู้ชมรู้จักตัวละครนี้มากขึ้น The Moof ก็ไปค้นแล้วก็สรุปข้อมูลมาให้ตามนี้ครับ
Are you the protectors of this world?
Yes, we are.
Your planet is now marked for death.
Shalla-Bal คือประชาชนแห่งดาวเซลลาในระบบดาวเดเนฟของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก เธอเติบโตมาเคียงข้างนอรินแรดนักดาราศาสตร์หนุ่มผู้ใฝ่ฝันถึงการผจญภัยในหมู่ดาว ซึ่งต่างจากเซลลาคนอื่นๆที่พึงพอใจกับชีวิตอันสมบูรณ์แบบ ชาวเซลลาเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอายุยืนยาวครับ พวกเขาสร้างสังคมในอุดมคติที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและความยากจนมาหลายชั่วอายุคน ตามธรรมเนียมของพวกเขาเด็กที่ต้องเผชิญกับความเศร้าโศกจะต้องถูกจับคู่กับเพื่อนเพื่อช่วยบรรเทาความรู้สึกเหล่านั้น และนั่นคือจุดที่ทำให้ Shalla-Bal ได้พบกับนอรินแรดหลังจากที่พ่อของเขาฆ่าตัวตาย อย่างไรก็ตามนะครับแม้ทั้งสองจะกลายมาเป็นเพื่อนกัน แต่ว่านอรินกลับทุ่มเทให้กับการศึกษาและความรักที่มีต่อพ่อของเขา ผู้ซึ่งไม่เห็นด้วยกับวิถีชีวิตที่สุขสบายไร้ซึ่งความทะเยอทะยาน ซึ่งเป็นธรรมชาติของชาวเซลลา นอรินจึงทุ่มเทให้กับการศึกษาทางวิทยาศาสตร์โดยมี Shalla-Bal คอยเคียงข้าง แต่แล้ววันหนึ่งนะครับความสงบสุขของเซลลาก็ถูกทำลายโดยการมาถึงของกาแล็กตัส สิ่งมีชีวิตโบราณอันทรงพลังที่ถูกขนานนามว่าผู้กลืนกินโลก กาแล็กตัสไม่ใช่ตัวตนแห่งความชั่วร้าย แต่เป็นพลังแห่งธรรมชาติที่ขับเคลื่อนด้วยความหิวกระหายอันไม่สิ้นสุด เขาต้องดูดซับพลังงานชีวิตจากดาวเคราะห์เพื่อความอยู่รอด เมื่อชะตากรรมของดาวเซลลาแขวนอยู่บนเส้นด้าย นอรินแรดก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ เขาเผชิญหน้ากับกาแล็กตัส และยื่นข้อเสนอที่จะยอมเป็นผู้รับใช้ เขาอาสาทำหน้าที่ค้นหาดาวเคราะห์ดวงอื่นที่ไร้สิ่งมีชีวิตให้เป็นอาหาร แลกกับการไว้ชีวิตดาวเซลลาและคนรักของเขา กาแล็กตัสยอมรับข้อตกลงนั้น และได้มอบพลัง cosmic power ส่วนหนึ่งให้กับนอริน ร่างของเขาถูกหล่อหลอมขึ้นใหม่ด้วยโลหะสีเงินที่ไม่สามารถทำลายได้ ความทรงจำและอารมณ์ความรู้สึกถูกกดทับไว้ เพื่อให้เขากลายเป็น Silver Surfer ผู้ส่งสารที่เย็นชาและไร้ความปราณี พร้อมกับกระดานโต้คลื่นที่สามารถพาเขาเดินทางข้ามจักรวาล ในช่วงแรก Silver Surfer ทำงานรับใช้กาแล็กตัสอย่างซื่อสัตย์ครับ เขาพยายามนำทางเจ้านายของตนไปยังดาวเคราะห์ที่รกร้างว่างเปล่า แต่เมื่อเวลาผ่านไปกาแล็กตัสเริ่มแทรกแซงจิตใจของเขาทำให้ความทรงจำถูกบิดเบือน และเขาก็เปลี่ยนการนำทางไปยังดาวเคราะห์ที่มีสิ่งชีวิตทรงภูมิปัญญาแทน กระทั่งเขาเดินทางมาถึงดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่มีชื่อว่าโลก การมาถึงของเขาถูกจับตามองโดยอัวตูเดอะวอชเชอร์ อัวตูที่ปฏิญาณตนว่าจะไม่แทรกแซง แต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงอันตรายของโลกได้ เขาจึงเตือนเรื่องนี้ให้กับทีม Fantastic Four รับรู้ Silver Surfer จึงได้พบกับฮีโร่ทีมนี้นะครับ อย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยนที่สำคัญของ Silver Surfer จะเป็นเหตุการณ์ที่เขาได้พบกับอลิเซียมาสเตอร์ศิลปินตาบอดผู้ไม่ตัดสินเขาจากรูปลักษณ์ที่น่าเกรงขาม เธอมองเห็นจิตวิญญาณอันสูงส่งและความเศร้าที่ซ่อนอยู่ภายใน อลิเซียได้จุดประกายความเป็นมนุษย์ในตัวนอรินแรดให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีและความทรงจำเกี่ยวกับความรักและการเสียสละได้ถาโถมกลับมา เขาจึงตัดสินใจทรยศกาแล็กตัสและยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างมนุษยชาติเพื่อปกป้องโลก การต่อสู้ครั้งนั้นจบลงด้วยการที่ Silver Surfer ขับไล่กาแล็กตัสออกไปได้สำเร็จ แต่ต้องแลกมาด้วยการถูกลงโทษจากนายเก่ากาแล็กตัสได้สร้างกำแพงพลังงานที่มองไม่เห็นล้อมรอบโลกเอาไว้ ทำให้ Silver Surfer ไม่สามารถเดินทางออกจากดาวดวงนี้ได้ นั่นเท่ากับว่าแม้จะได้รับอิสรภาพ แต่เขากลับต้องกลายเป็นนักโทษบนดาวที่เขาเพิ่งช่วยชีวิตเอาไว้ ตัดสลับมาที่ Shalla-Bal ในตอนที่ Silver Surfer ถูกกักขังไว้บนโลก ทำให้เขาไม่สามารถกลับไปยังดาวบ้านเกิดเซนลาเพื่อพบ Shalla-Bal ได้ ความเจ็บปวดจากการพลัดพรากนี้ได้ไปเข้าหูจอมปีศาจเมฟิสโตครับ เมฟิสโตนั้นปรารถนาจะครอบครองจิตวิญญาณอันสูงส่งของ Silver Surfer เขาจึงใช้ Shalla-Bal เป็นเครื่องมือในแผนการอันชั่วร้าย โดยร่วมมือกับดร.ดูม ลบความทรงจำของเธอและสร้างตัวตนใหม่ให้ เธอเชื่อว่าตนเองเป็นเพียงสามัญชนแห่งประเทศลัตเวเรียชื่อว่าเฮเลนา จากนั้นพวกเขาจึงจัดฉากงานแต่งงานจอมปลอมขึ้น เพื่อล่อให้ Silver Surfer ต่อสู้กับเหล่า Fantastic Four ในขณะเดียวกันแม้จะโกรธแค้นที่ถูกทรยศ กาแล็กตัสก็ได้ทำลายสภาพแวดล้อมบนดาวเซนลา แต่ว่าไว้ชีวิตผู้คนบนดาวโดยเตือนพวกเขาล่วงหน้า เมื่อมิสเตอร์แฟนตาสติกสามารถปลดปล่อย Silver Surfer จากการจองจำได้ชั่วคราว เขาก็รีบกลับไปยังเซนลาทันที แต่ Silver Surfer กลับพบเพียงดาวที่รกร้าง และได้เรียนรู้ว่า Shalla-Bal ถูกเมฟิสโตลักพาตัวไป Silver Surfer เข้าใจแผนการทั้งหมดจึงกลับมายังลัตเวเรียเพื่อตามหาเธอครับ ซึ่งการกระทำนั้นก็ทำให้เขาถูกจองจำบนโลกอีกครั้ง ในช่วงเวลาที่เมฟิสโตกำลังส่งตัว Shalla-Bal กลับไปยังดาวของเธอ Silver Surfer ได้มอบพลัง cosmic ส่วนหนึ่งของเขาให้กับเธอ และด้วยพลังนี้เองที่ Shalla-Bal ก็สามารถฟื้นฟูชีวิตและก็ธรรมชาติทั้งมวลของดาวเซนลาให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ดังเดิม การกระทำอันยิ่งใหญ่นี้ทำให้ประชาชนยอมรับเธอในฐานะจักรพรรดินีแห่งเซนลา แต่ว่าในมุมกลับกันภาระหน้าที่ในฐานะผู้นำสูงสุดก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อ Silver Surfer หลุดพ้นจากการจองจำบนโลกได้อย่างถาวรและกลับมาหาเธอ Shalla-Bal กลับปฏิเสธที่จะแต่งงานกับเขา โดยให้เหตุผลว่าเธอมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนของเธอทำให้ Silver Surfer ต้องยอมรับความจริงอันเจ็บปวด ทีนี้ถึงแม้ความรักของพวกเขาจะจบลง แต่โชคชะตาก็ยังนำพาทั้งสองมาพบเจอกันในฐานะอื่นในอีเวนต์ต่างๆหลังจากนั้นครับ ในอีกแง่มุมหนึ่ง Shalla-Bal ในจักรวาลคู่ขนานภายใต้ comic ที่ชื่อว่า Earth X ของ Marvel ก็มีการตีความเรื่องราวของเธอขึ้นมาใหม่ทั้งหมด จักรวาลของ Earth X นั้นมีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างออกไป กาแล็กตัสไม่ใช่ผู้กลืนกินดวงดาวเพื่อความหิวโหย แต่เป็นผู้รักษาสมดุลแห่งจักรวาล ภารกิจที่แท้จริงของเขาคือการทำลายดวงดาวที่มีไข่ของเซเลเชียลอยู่ภายใน เพื่อป้องกันไม่ให้เซเลเชียลฟักตัวออกมาแล้วก็ทำลายจักรวาลทั้งหมด ส่วน Silver Surfer ผู้รับใช้ของเขาก็มีหน้าที่ใหม่นะครับ นั่นก็คือการเดินทางไปทั่วจักรวาลเพื่อค้นหาดวงดาวที่ไม่มีสิ่งมีชีวิต แต่ว่ามีไข่ของเซเลเชียลอยู่เพื่อให้กาแล็กตัสมาทำลายได้อย่างปลอดภัย ปมปัญหาก็คือ Earth X มี Silver Surfer 2 คน ซึ่งความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อธิบายว่ากาแล็กตัสนั้นรู้ว่านอรินยังมีหัวใจและก็มีความรู้สึกที่เปราะบาง เขาจึงสร้างผู้รับใช้ขึ้นมาอีกคนเพื่อทำหน้าที่ที่เจ็บปวดยิ่งกว่า นั่นก็คือการเป็นผู้ทำลายล้างที่แท้จริง กาแล็กตัสได้เดินทางไปยังดาวเซนลา และก็มอบพลัง cosmic ให้กับ Shalla-Bal เปลี่ยนเธอให้กลายเป็น Silver Surfer คนที่ 2 ซึ่งมีรูปลักษณ์เหมือนกับนอรินทุกประการ ภารกิจของทั้งคู่ถูกแบ่งแยกกันอย่างชัดเจน นอรินแรด Silver Surfer คนแรกมีหน้าที่ค้นหาดาวเคราะห์ที่ไร้ผู้คน ซึ่งมีไข่ Celestial อยู่ภายใน แล้วก็ส่งข่าวให้กับกาแล็กตัส Shalla-Bal Silver Surfer คนที่ 2 มีหน้าที่เดินทางไปยังดวงดาวที่มีสิ่งมีชีวิตแล้วก็มีไข่ Celestial อยู่ จากนั้นเธอจะต้องทำลายดวงดาวเหล่านั้นทิ้งเพื่อรักษาสมดุลของจักรวาล ประเด็นก็คือนอรินไม่รู้เรื่องของ Shalla-Bal มาก่อนเลยครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาท่องไปในอวกาศอันเวิ้งว้างและโดดเดี่ยว หลายครั้งที่เขาบินสวนทางกับ Shalla-Bal แต่เขากลับมองเห็นเธอเป็นเพียงแค่เงาสะท้อนของตัวเองในห้วงอวกาศ เป็นภาพสะท้อนของความเดียวดายที่เขาสร้างขึ้นมาเอง เขาไม่เคยรู้เลยว่าเงาสะท้อนที่เขาเห็นนั้นคือหญิงคนรักที่เขาทอดทิ้งมา เธอกำลังปฏิบัติภารกิจอันแสนเจ็บปวดอยู่เคียงข้างเขามาโดยตลอด โดยที่ไม่เคยได้พูดคุยหรือว่าสัมผัสกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว ต่อสลับมาที่ The Fantastic Four First Step การได้เห็น Shalla-Bal รับบทเป็น Silver Surfer ก็เป็นประเด็นใหญ่ที่ชวนให้เราติดตามมานะครับว่าจะมีการตีความออกมาแบบไหนเธอจะเป็น variant เหมือนกับตัวละครอื่นๆในระบบ multiverse หรือในเรื่องจะมี Silver Surfer อีกคนอย่างนอรินแรดด้วยหรือเปล่า งานนี้ต้องรอดูกันในโรงภาพยนตร์ ซึ่ง The Fantastic Four First Step จะเข้าฉายในวันที่ 24 กรกฎาคมที่กำลังจะถึงครับ เอาละครับ ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof และอยากสนับสนุนช่องก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยระบบสมาชิก ระบบ Super Thanks หรือว่า The Moof Store ใน Shopee ก็ได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hour 2.0 หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า IT ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice.co.th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
Family. It's about connecting to something bigger than yourself. Whatever life throws at us, we'll face it together.
Johnny, now!
As a family.
Hold on!
Today, we are your defenders. The four of us will face the danger, and we will protect you.
Is this guy good? The clobbering time? Oh, yeah.
I finally knocked it off the list. List. The new spacesuits. I take back every single bad thing I've been saying about you. To myself. In private.